สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับเยาวภาในพื้นที่ จริงนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคำว่าพื้นที่และเนื้อที่เราจะใช้ตอนไหนนะคะสำหรับวันนี้ครูเยาวภาวันนี้ลงพื้นที่เพื่อมาอธิบายการใช้คำว่าเนื้อที่และพื้นที่นะคะสำหรับวันนี้เรามาในคำว่ามโนทัศน์ที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับคำว่าเนื้อที่และคำว่าพื้นที่เด็กๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเจอแบบนี้เราจะใช้คำว่าพื้นที่หรือเนื้อที่นะคะสำหรับความลับครั้งนี้ได้ความรู้ดีๆมาจากหนังสือของสสวทนะคะต้องขอบคุณความรู้แหล่งความรู้ดีๆครูคณิตศาสตร์มืออาชีพที่เขาได้ผลิตหนังสือดีๆมาให้ครูเยาวภาได้ พัฒนาความรู้และนำมาถ่ายทอดให้กับ FC ของเรานะคะติงเราจะนิยมใช้คำว่าเนื้อที่เราถึงอาณาบริเวณที่ไม่มีการบอกว่ามีขนาดเป็นจำนวนเท่าไร อาจบอกได้เพียงว่ามีเนื้อที่มากหรือเนื้อที่น้อยเหมือนแถวๆนี้นะเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีเนื้อที่มาก เราอาจจะบอกว่ามีเนื้อที่น้อยหรือมีเนื้อที่มากขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือความรู้สึกของเรานะคะสำหรับเยาวภาคิดว่า น่าจะมากแล้วแหละ ใช่ไหม ผู้ชมของเรา มีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากเลยนะคะต่อไปสำหรับคำว่าพื้นที่เขาบอกว่าแต่ถ้าใช้คำว่าพื้นที่นะคะ FC เด็กๆของเรา สำหรับคำว่าพื้นที่แสดงเจตนาว่าต้องการบอกว่าอาณาบริเวณนั้นมีขนาดกว้างยาวเท่าใดนะคะสำหรับคำว่าพื้นที่แสดงเจตนาว่าต้องการบอกอาณาบริเวณนั้นมีขนาดกว้างยาวเท่าใดหรือมีขนาดเป็น กี่ตารางหน่วยพื้นที่เพื่อบอกขนาดของเนื้อที่เราใช้พื้นที่เพื่อบอกขนาดของเนื้อที่ในทำนองเดียวกันนะคะนิยมใช้ปริมาตรเพื่อบอกขนาดของความจุนิยมใช้ปริมาตรเพื่อบอกขนาดของความจุสำหรับ FC ที่กำลังสงสัยคำว่าเนื้อที่และพื้นที่ก็คงจะชัดเจนแล้วนะคะก็คืออะไรนะเนื้อที่เราจะยังไม่สามารถบอกขนาดว่ามันเป็นจำนวนเท่าใดแต่ถ้าเป็นพื้นที่เราก็จะสามารถบอกขนาดกว้างยาวเท่าใดหรือมีขนาดเป็นกี่ตารางหน่วยนะคะตอนนี้เราจะไป ถอนหญ้ากันนี่ เตรียม ไปเก็บหญ้ากับคุณแม่ก่อน ด้วยอุปกรณ์ของเรา สำหรับวันนี้ขอมีความชัดเจนในคำว่าเนื้อที่และคำว่าพื้นที่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ